เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับได้ถ่ายทอดคำแถลงนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมช่วงหลังเคารพธงชาติหกโมงเย็นนะครับนี่ฮะถ้อยแถลงนะฮะก็เกี่ยวเรื่องกับเหตุการณ์
ครับผม
เหตุการณ์การกราดยิงที่นครราชสีมานี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกแถลงนะครับ
ใช่ครับ
นางเจ้าพระบรมราชินีทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพระราชทานกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้สูญเสียและเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรับศพผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ อีกทั้งยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากสำนักพระราชวังและหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมเยียนผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้สูญเสียทุกราย ตลอดจนการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการพิสูจน์หลักฐานและทำความสะอาดสถานที่ให้เรียบร้อยจนกว่าจะจบภารกิจ พร้อมกันนี้ทรงรับสั่งให้รัฐบาล ดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนและเจ้าหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน
ครับในหลวงพระราชินีนะครับทรงแสดง ความเสียพระทัยนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรียกว่าทรงรับนะครับ ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ครับผม
นะครับนี่ฮะ